เดี๋ยวผมโบ๊ะเองแล้วก็ให้โน้ตดูข้างหลังว่าถ้ามีใครเสือกก็โน้ตสาดไป
อืม อืม
ผมก็เดินเข้าไปผมเรียกตู้เจ้าของร้านค้าเขาหันมาผมก็ขวดไป อ้าวหัวแตก
เข้าที่หัว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
แม่หาไม่เจอเขากลับแต่เขารู้แล้วผมอยู่ที่นี่
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งปุ๊บถึงขั้นแล้วผมวิชาแก่กล้าแล้วเพื่อนชวนแล้วมีตังค์ใช้ป่าวะไม่มีช่วงนี้แย่ไปกูไปไหนอะปล้น
อืม อืม อืมเอาล่ะครับ
และเอาแล้ว
เพื่อนชวนไปปล้น
ปล้น
แล้วเป็นไงพอเรา
ไปดิรออะไรอะ
รู้ว่าปล้น ไม่มีคิดแบบว่าเฮ้ยจะดีเหรอ
ไม่มีติดเลย
ติดเลย
ไปเลยที่ไหน
อืม
ก็พาผมไปครั้งนั้นเนี่ยผมปล้นยา
ครั้งแรก
ครั้งแรกปล้นเงินด้วยปล้นยาด้วย
ปล้น อืม
แต่ผมไปเจอต่อไอคนที่ผมไปปล้นเนี่ยเป็นลูกน้องตำรวจ
อืม
ปล้นเสร็จปุ๊บเพื่อนก็ไม่ได้ทำอะไรมีดจี้ผมคึกไปหน่อย
อืม
กระบอกโชกสมัยก่อนจะมีกระบอกโชก
อืม
บอกโชกหน้าผมก็บอกโชกกับฟาดมัน
ครับ เข้าไปที่
ฟาดหน้าฟาดล่วงอ่ะฟาดน่วมอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือว่าเขาก็บาดเจ็บ
ครับ
ลูกน้องตำรวจอ่ะเขาก็แจ้งความมา
อืม
ชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์
นี่แหละคดีแรก
คือคดีเดียวเลยใช่ไหมแจ้งชิงทรัพย์อย่างเดียว
คดีเดียว ชิงทรัพย์
ทำร้ายร่างกายอะไรไม่มีแจ้ง
อาจจะมีนะแต่ผมจำไม่ได้นะว่า
อืม ครับ
มันเขียนว่าอะไร
เพราะว่าทำขนาดนั้นน่าจะมีทำร้ายร่างกายอืมครับแต่อันนั้นเรายังจำไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือชิงทรัพย์แน่ๆ
น่าจะชิงทำร้ายหรือเปล่าใช่ใช่ใช่ จำไม่ได้จำ ชิงทรัพย์แน่ๆ
เอาล่ะ
เอาแหละไม่ได้หนีไปไหนอยู่แถวนั้น
พอรู้ว่าเขาแจ้งความแล้ว
ไม่รู้
ยังไม่รู้ด้วย
คิดว่าแบบเบอร์ไง
อืม ครับ
ปล้นยาใครจะไปแจ้งความโอ้โห
ไม่กล้าแจ้งอืม
ไม่มี
อืม
อีกวันสองวันก็เดินอยู่แถวบ้าน ก็หัวหน้าเขาก็มาปุ๊บ โดยชุดหนึ่งปาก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 
โอ
เรียกลูกน้องหัว
้ย
ไปก็ผมไปสน.แต่ผู้ดีผมอยู่ที่สน.แล้ว
อืมก็คือโดนไปก่อนหน้าเราแล้ว
ไปกับใครโดนไปก่อนแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นที่ผมเข้าคุกผู้ใหญ่แล้ว
เอาแล้วนะครับนะก็คืออายุ20
20ย่าง21
กับคดีที่แจ้งมาก็คือชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์ ใช่
เอาล่ะทีนี้ก็
ผมก็เข้าไป ที่เรือนจำพิเศษมินตอนนั้นก็ไม่มีอะไรผมก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วถามความรู้สึกก่อนก็คือพอเรารู้ว่าเราจะต้องไปใช้ชีวิตต้องถูกส่งเข้าไปในเรือนจำหรือว่าคุกเนี่ยคุกผู้ใหญ่เนี่ยตอนนั้นเป็นไงมีความคิดยังไงหรือความรู้สึกยังไง
ผมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยตื่นเต้นก็คือว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะในคุกมันจะเป็นเหมือนที่เขาเล่าไหมโดน
อืม อืม
<laughs> พูดได้ไหม
อ่ะ ได้
โดนตูดโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ตาผมเคยเล่าให้ฟัง
อืม
มึงเข้าไปมึงหน้าอ่อนแน่นอนมึงโดนแน่มึงระวัง
อืม อืม
มึงอยู่แบบไหนอย่าไปกินของเขานะอะไรเงี้ยตาผมก็จะบอกเป็น
อ๋อตาเคยให้วิชามาแล้วเคยบอกเราไว้บ้างแล้ว
ใช่เพราะตาผมนี่เขาอยู่วัยหนุ่มมิน
อืม
ก่อนที่เป็นคุกพิเศษมินเนี่ยจะเป็นวัยหนุ่มก่อน
ครับอืม
ตาผมเนี่ยเขาเคยอยู่ที่นี่มาแล้ว
คืออยู่ในยุคนั้นเลย
อยู่ในยุควัยหนุ่มมินบุรี
เขาก็เลยบอกวิธีการใช้ชีวิต
ใช่การเป็นอยู่ใช้ชีวิตผมก็ไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่บ้านก็ประกันตัวโฉนดของที่บ้านประกันตัว
ครับ อืม
ตอนนั้นผมไม่มีอะไรก็ใส่ตัวประจำธรรมดา
ครับ
ผมเข้าไปวันแรกนี่ห้องสี่
อืมอันนี้วันแรกนะยังไม่ประกันนะ
วันแรก ยัง
เข้าไปวันแรกก่อน
ผมใส่ตัวประจำก่อน
ครับเพราะว่าตอนนั้นคือคดีเรา
ว่าขึ้น ชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์
ฆ่าชิงปล้น
อืม
พวกนี้จะใส่หมดใส่ตัวประจำยุคนั้นนะนี่ตัวหนอเนี่ยมีถอนเกงไงเนี่ย
คือ ครับ
ไอ้เหี้ย คืออะไรเนี่ยแล้วมันใส่เกงขายาวยีนน่ะจะอาบน้ำยังไงเนี่ยขึ้นไปแล้วก็งงอ่ะ
เออ อืม อืม
ไอ้พวกรุ่นพี่พวกเพื่อนอ่ะที่เราเจอก็มีแถวบ้านใช่ไหม
ครับ
เพราะพิเศษมินเนี่ยมันจะมีแถวบ้าน
อืม
มันจะบอกว่ามึงถอดอย่างนี้เอาข้างนี้ออก
อ่า
ไม่ได้ถอดอยู่งั้นไม่ได้เช้ามาจนไม่อาบคืนนั้นคือกูไม่อาบแล้วกูล้างหน้าอย่างเดียว
อืม อืม ไม่อาบ ถอดเกงไม่ได้ไม่อาบเลยอืม
ถอดเกงไม่ได้กูไม่อาบก็นอนปกติ
อืม
มันมีเรื่องหนึ่ง
คืนแรกเลยนะ
คืนแรกวันนี้ผมเข้าไปวันแรกเลยตอนนั้น20กว่าไม่รู้อ่อนหรือเปล่าผมไม่รู้นะน่าจะใสอยู่มั้ง
อืม อ่า เออแต่คือตอนนี้คืออายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ปีนี้ผม43
43แล้วคือโอ้โหถ้าย้อนไปนี่หน้าตาดีเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่เหมือนจะอ่อนด้วยมั้งเชี่ย
เพราะ ตอนนี้ท่านยังหล่ออยู่เลยนะมองเขาอ้าวจริง
จริงเปล่า หล่อสู้โค้งไม่ได้หรอกแหม
เออจริงก็คือว่าอ่ะคือปัญหามันเกิดจากเหมือนมันจะมองเราหน้าอ่อนถูกไหมอืม
ใช่หวานเจี๊ยบมันมีคดีปล้นเหมือนกันแต่มันอยู่มาก่อน
อืม ครับ
เขาเรียกว่าไอ้เหลือกไอ้เหลือกผมก็นอนข้างมันไงนอนข้างมันมันใส่ตัวเงาแวบเลย
อืม
พอผมนอนไปปุ๊บแม่งก่ายผม
อ้าว
ก่ายผมปัดออก
ปึ๊บ อืม
กิ้งปัดออกอีกแป๊บเนื้อกายอีกแล้ว
อ่า เออ
ผมก็หันไปเฮ้ยแกเป็นไรวะแกมากายผมทำไมวะ
อืม
แกมีอะไรปะเนี่ยเฮ้ยไม่มีอะไรแม่งกอดผมเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งจะดุยอยู่แล้วนี่หว่า จะตุ๋ยตุ้ยอยู่แล้วนี่หว่า
ไม่มีอะไรแต่มือมากอดเราเฉยเออ
มือกอด ผมก็ลุกเลย
อืม
กระทืบหน้าก่อนคนในบ้านมัน
กระทืบหน้าเลย
ทีนี้คนในบ้านมันเต็มเลยห้องนั้นลุกมาคนในบ้านผมก็มีก็เลยนัดกันมันโดนกระทืบผมฟรีไปแล้วหนึ่ง
อืม อ่าฟรีแล้ว
ฟรีแล้ว
อืม
เดี๋ยวเช้าเจอข้างล่างเลยวันนี้อย่าเดี๋ยวเกม
อืม อืม
ถ้าเกมปุ๊บเรื่องใหญ่ละบนห้องใช่ไหมเพราะมันมืดแล้วอ่ะ
ครับ ครับ อืม
เดี๋ยวนัดไฟข้างล่างนี่ครั้งแรกที่ผมเข้าไปในคุกนะ
อืม อืม
เรือนจำพิเศษมิน
อื สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่ Story และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนั้นอ่านมินอยู่
ครับ
อ่านนักมวย
ครับ
ไอ้นี่โตมากับผมคือผมเป็นรุ่นพี่เขา
ครับ
ผมจะซีกับพี่ชายเขา
อืม
ใช่เขาต่อยมวยใช่ผมก็เคยไปอยู่กับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยจะซีกันก็เลยจัดมวยให้
ครับ อืม
หลังตู้ล็อกเกอร์
เอา
เอาละ
ล่ะทีนี้ลงมาห้องลงขังถูกไหมฮะ
ลงมาห้องมาลงถังมาน้ำหน้ายังไม่ได้ล้างฟันยังไม่ได้แปรงเลย
ไปที่จุดนัดพบก่อนเลยคือ
ไปจุดนัดพบก่อน
หน้าตู้ล็อกเกอร์
หน้าตู้ล็อกเกอร์อ่านบอกเอาสนับไหมเอาสนับอะไรวะ <laughs> คืออะไรสนับ
คือตอนนั้นกูถอดเกงกูยังถอดไม่เป็นเลยเอาสนับมาให้กูแล้วกูทำยังไงใช่ไหม
ใช่สนับ มึงทำให้กูหน่อย <laughs> มันก็เอาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับผ้าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีเชือกคู่อย่างเงี้ย
เป็นผ้า ครับแล้วมาเย็บ
ก็ ใช่รัดกับตวนแล้วก็มัด
คล้องกับน่องเรา
ใช่แล้วก็มัดให้แน่นเลย
แล้วเขาเรียกว่ามันจะมีเหล็กก็คือสามแง่ง
ไม่ใช้ตีนเป็ดห้ามใช้เดี๋ยวหลุด
ไม่ใช้ด้วยอ๋อห้ามใช้อ่ะก็คือมัด
เป็นเชือกเลยปุ๊บก็รัดเลยมันก็รัดแน่นเลย
อืม อืมรัดอืม
ปึ๊บปึ๊บไปเลยจะได้ไม่หล่นจะได้ออกอาวุธได้มันก็มีในบ้านมันมาด้วย
อืม อืม ครับ อืม
แต่เป็นตัวตัวไงของเราก็เป็นบ้านใหญ่ของมันก็บ้านใหญ่
อ่ะ ครับถ้ากับเขาก็ใส่ตวนเราก็ใส่ตวน
ใช่ ใช่แต่ผมเปิดก่อน
อืม
แต่ผมไม่ได้ปูด
อืม
อันนี้ผมเปิดก่อนแม่งถอดวิ่ง
เหรอโอ้โห
ไอเรือ โอ้โหเสียหมดเลยคดีปล้นเขาบอกเรือก็วิ่ง
อืม โอ้โห ท่ามกลางผู้คนก็คือมุงกันแบบว่า
โอ้โหผู้คนลุมล้อมแม่งเสียก็แยกย้าย
ใช่ไหม แยกย้าย
ก็จบไปผมก็อยู่ปกติกินข้าวอะไรกับในบ้านอะไรก็ไม่ได้เป็นพ่อบ้านเป็นอะไรก็อยู่กับเขาอ่ะ
อืม อืม
พวกรุ่นใหญ่ผมจำไม่ได้ตอนนั้นเขาเป็นพ่อบ้านผมอยู่ไอ้อั๋น
ครับ
นักมวยตอนนี้ก็อยู่รัดยาวแม่กับประกัน
ครับ ทีนี้ประกันออกมาปุ๊บเป็นไงอยู่บ้านไหมอยู่บ้านอยู่กับแม่เป็นเด็กดีของแม่บ้างไหมเพราะสองทีนะถ้ากับประกันแรกศาลเด็กเนี่ยคือยังไม่สิ้นสุดเลยใช่ไหม
ออกมาปุ๊บ ยังไม่สิ้นสุดใช่
ถ้ากับมีประกันใหม่อะประกันที่สองของผู้ใหญ่
ประกัน ที่สองแล้วอันนี้เบาแล้ว
อืม
เขาไปอยู่ในคุกเริ่มคิดว่าเฮ้ยกูต้องช่วยแม่แล้ว
อื
ตอนนั้นแม่ผมอยู่ตลาดมีแผงเนื้อ
ม ครับ
ขายเนื้อสดแล้วก็มีข้าวสารแล้วก็มีร้านตัดเสื้อผ้าอยู่ที่ซอยรามอินทรา109ตอนนั้นผมก็ไปอยู่หน้าเขียง
อืม ช่วยแม่
ช่วยแม่คือเป็นเด็กดีแล้ว
อืม
ไม่เกแล้วคิดว่าเอ้ยเราผ่านตรงนี้มาแล้วคอยหั่นเนื้อ
อืม
อะไรสันนอกสันในผักกีริ้วอะไรอย่างเงี้ยก็หั่นขายไปปกติอยู่ได้ประมาณสักน่าจะหลายเดือนอยู่นะตอนนั้นใช่ใช่แล้วผมไปเจอหญิง
อืม อืม หลายเดือนอยู่ จะบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยน
จากที่อยู่กับแม่ช่วยแม่มาหลายเดือนเนี่ยนะ
ใช่
มีผู้หญิงเข้ามาเปลี่ยนเลยจุดเปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่ ติดจิ๋ม ตายทุกรายหญิงอยู่ในซอยนั้นผมก็ไปอยู่ผู้หญิงเลยนี้ไม่ไปขายของไม่อะไรละ
อืม ครับ
ก็คือว่าเราไปใช้ชีวิตวัยรุ่นกับผู้หญิงก็ไปอยู่ผู้หญิงจนผมมีลูกคนหนึ่ง
อืม
ผมไม่ดูแลนะผมก็กลับมาบ้าน
อ้าวทำไมอะมีลูกแล้วไม่ดูแล
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาท้อง
อ๋อ
ปุ๊บพอเขาคลอดลูกแล้วเนี่ยเขามาบอกผมถึงจะไปรับลูกคนนี้ผู้ชาย
อืม อืม
ผมว่าไปรับก็มาอยู่กับผมผมก็เป็นคนเลี้ยง
ครับ
ตอนนั้นผมมีมอไซค์ผมก็ขี่
เดี๋ยวก่อนนะเพราะอะไรอ่ะคือเราอยู่กับเขา
อยู่กับเขา
แล้วอยู่ดีเราก็ออกมา
ผมก็ออกมาเจ้า
จากชีวิตเขาแต่
ดิรออะไรอ่ะเบื่อแล้ว
เอากันเรื่อยๆนะก็เอาง่ายๆอ่ะ
กูเจ้าแล้วกูเจ้าแล้ว
โจ๊ะแล้วเจ้า
โจ้แล้วเจ้า
แต่คือหารู้ไหมว่าเขาอ่ะกำลังมีลูกกับเรา
มีลูก มีลูกแล้วใช่ใช่แล้วก็
ถูกไหม กับมีลูกกับเราจริงไหม
จริงจริงจริง
ชัวร์นะอ่ะชัวร์อ่ะ
ชัวร์ เสร็จปุ๊บพอคลอดลูกเขาให้ทางแม่เขาติดต่อทางแม่ผม
อืม
เขาคลอดลูกมาแล้วนะ
เฮ้ยผู้หญิงคนนี้ก็ดีนะในขณะที่เขาแบบตั้งครรภ์เนี่ย
ไม่ใช่เขาหาผมอยู่เขาหาไม่เจอ
ตั้งท้องมาเนี่ย อ๋อ
เขาหาไม่เจอ
เขาก็พยายามจะหาแล้วก็บอกเราด้วยไหมว่าเขาท้องกับเราถูกไหมฮะแต่เขาหาเราไม่เจอจนสุดท้ายมีแม่เขาเนี่ยแหละ
ใช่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  ใช่ ใช่แม่เขาก็ติดต่อมาทางแม่ผมผมกับแม่ก็ไป
ครับ
หาเขาผมไปรับลูกคนเนี้ยมาตอนนั้นมันอายุยังไม่ขวบมั้งคอไม่ค่อยแข็งเลยอ่ะผู้ชายมันก็แขวนข้างหน้าอกเนี่ย
อืม
เราไปไหนว่ามันไปด้วยหลังจากนั้นมาอีกสัก ผมก็มีเมียอีกคนหนึ่ง
อื
มีใหม่แฟนใหม่ผมก็ท้องเหมือนกันตอนนั้น
ม อื มน้ำดีนะเนี่ยเราอ่ะ
เริ่มท้ องผมก็เลยไปรับแม่ของลูกชายคนแรกเนี่ยมาที่บ้านเลย
อืม
อยู่ด้วยกันสองเมียเลย
เออ
เฮ้ยเป็นไง
ตัดปัญหาไปเลยไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาถูกไหม
ตัดปัญหาไปเลยจบข่าว
แล้วเป็นไงตกลงกันได้ไหม
ตกลงกันได้เคลียร์จบอยู่แล้วแต่อยู่คนละห้องนะอยู่คนละห้องอยู่คนละบ้านก็อยู่ด้วยกันเมียผมก็ไม่อะไรก็อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปปุ๊บศาลเรียกตัดสินลูกผมกับปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงลูกผู้หญิงนะเมียผมก็ท้อง9 เดือน
โอ้ย อืม อืม ถ้ากับคนแรกเนี่ยผู้ชาย
ผู้ชายลูกผู้ชาย
คนมาใหม่นี่คือผู้หญิง
ใช่
ขณะเดียวกันท้อง9 เดือน
9 เดือน
ถึงวันที่เราจะต้องตัดสิน
ใช่ผมก็ไปศาล
ครับ
ตัดสินจำเลยมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์อะไร
อืม
ตัดสินมาทั้งหมด13 ปี 8 เดือน
คือยกคำตัดสินมาก่อนเท่าไหร่ทั้งหมด
จำไม่ได้แต่จำเนื้อได้
จำไม่ได้ แต่สิ้นสุดคำพิพากษาเราได้ยินชื่อตัวเลขคือ
13 ปี 8 เดือนหูอื้อ
อืม
ผมก็เข้าเรือนจำ
เอาล่ะทีนี้เพราะว่าหมดตัวช่วยแล้ว
ใช่หมดตัวช่วยแล้ว
มันตัดสินแล้วตอนนั้นปีอะไรฮะ
ปี 42
ปี 2542
ไม่ใช่ที่ผมประกันออกมาปี 42ที่ผมเข้าไปอ่ะ
ครับ
2545
2545 ต้องบอกว่ารอบนี้แหละที่บอกว่ารอบที่ลาดยาวสะเทือน
ใช่ ใช่จะไปลาดยาวใช่
นะที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เอ่ยนักโทษด้วยกันเลยนี่คือว่าเจอเบนซ์มังกรกิมนี่คือ
ใช่
เบนหน้าหนีเลยถูกไหมฮะเอาละครับแล้วเรามาดูกัน
ใช่ใช่ครับ เข้าสู่ยุทธจักรแล้วทีนี้ผมก็เข้าไปพิเศษมิน
เข้าไปพิเศษมินอีกรอบหนึ่ง
ใหม่ใช่อันนี้ของจริงแล้ว
รอบใหม่ ครับ
เพราะยุคนั้นเนี่ยถ้าจะตัดเกิน7 ปี 6มันจะต้องย้าย
ถ้ากับว่ากำหนดโทษจะสูงกว่าที่จะเรือนจำมีนบุรีเนี่ยจะรับได้
ใช่ จะรับได้ใช่ครับยุคนั้น
ต้องถูกส่งตัวไปที่ เรือนจำลาดยาวไม่ก็บางขวางถูกไหมฮะ
ใช่ของเปรมใช่ครับโทษของผมก็คือไปลาดยาวรับได้แล้วได้ล็อกย้ายก็อยู่ประมาณสักเดือนกว่าก็ไม่มีอะไรก็อยู่ปกติเสร็จมินไม่มีอะไรก็คือ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่พิเศษมีน
ไม่มีอะไรก็คือกินนอนอาบน้ำขัดตัวแค่นี้เขาใส่ตัวประจำตลอด
ครับ ครับ
วันที่ผมย้ายเนี่ยจะมีหนุ่มอาทรนี่ก็เพื่อนผม
หนุ่มอาทรนี่นิสัยดีมากเลยนะ
สุดยอดคนนี้
สุดยอด
นี่ช่วยเหลือผมตอนนี้ผมยังติดเงินเขาอยู่เลยนะเพราะว่ามี
ครับผม คนนี้มีแต่ให้นะทุกน้องๆหลายคนน่ะ
ของจริง
เคยรู้จักแล้วหนุ่มอาทรหลายๆคนเขาพูดถึงหนุ่มอาทรเยอะมากแล้วก็
นี่เป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนชัดเจนสุดแล้วคนนี้
หลายๆคนอยากฟัง EP เขามากต้องบอกว่าคนคนนี้ถ้าได้ฟังแล้วตรงข้ามกับบุคลิกแน่นอน
ผมก็ไปกับหนุ่มอาทร
ครับ
ก็ขึ้นรถไปคันเดียวกันผมจำคนอื่นไม่ได้นะแต่ว่าผมจำได้แค่หนุ่มอาทรคนเดียว
ครับ
ผมไม่ได้ซีกับใครพอไปลงปุ๊บก็ ตกแดน6ก็จำแนกปกติธรรมดาทั่วไปใช่แดนแรกรับแยกย้ายกันไปก็ผมก็จำไม่ได้ตอนนั้นแดน6อยู่กับใครแล้วก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยก็จะอยู่รวมกันด้วยมั้งพวกที่ไปจากพิเศษมินแล้วก็จะมีบ้านบ้านหนึ่งอ่ะคอยรับอยู่แบบว่าให้เราไปอยู่บ้านเนี้ยแล้วอยู่รวมกันเนี่ยแหละแล้วก็ถึงเวลาจำแนกแดนก็ออกมาจำแนกผมก็เข้าไปแดนหนึ่ง
แดนแรกเลยนะแดน 6 ก็ถูกจำแนกไปที่แดนหนึ่ง
หนึ่งใช่
ซึ่งตอนนั้นแดนหนึ่งปี45เป็นแดนอะไรฮะ
รูปหล่อลงพิมพ์
รูปหล่อลงพิมพ์
ใช่ครับลงพิมพ์ก็คือว่าทำเดี๋ยวพวกพิมพ์หนังสือพิมพ์อะไรต่างๆว่าไปเข้าไปไม่มีอะไรตอนนั้น
ครับ ใครมารับ
ผมไปอยู่กับพวกยานาวาใช่
พวกบ้านยานาวามารับ
ใช่ใช่ยานาวามารับตอนนั้น
เพราะอะไรเรามีเพื่อนอยู่เหรอหรือว่าไงหรือว่ารู้จักเราอยู่แล้ว
ไม่รู้จัก
อืม
เขามารับผมก็อยู่กับเขา
ครับ
อยู่ไปก็มี3คนมีผมซิดแล้วก็พี่ชายเขา3คนที่ผมอยู่นะ
ครับ
อยู่ปกติธรรมดาไม่มีอะไรแล้วเกิดเหตุวันหนึ่งคือว่าพี่ชายซิดโดนตำบนห้อง
โดนต่อยมา
โดนต่อยโดนกระทืบเขาสู้ไม่ได้ผอมไงแต่เขาไปจิกโกเหมือนกันแต่เขาป่วยแล้วตอนนั้นเขาป่วยเขาโดนกระทืบมาลงมาผมก็แก้เอาคุยกันไม่จะเอาไงดีวะไม่มีใครเอาไง
ครับ
เดี๋ยวแก้หน้าเสาธงเลยเขารู้ธงชาติแต่ก่อนนี้มันจะเราอยู่หน้าเสาธงกันหมดเห็นหมดใครอยู่ตรงไหนตรงไหนเราไปร้องหลังเลยฟึบก็บอกซิดบังเดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวมันตาม พอแผลบังใช่ป่ะแผลพี่ชายบังก็ต้องเปิดถูกป่ะ
ครับ
เปิดเขาต่อยปุ๊บผมก็หินทุบหัว ปั้งปั้งปั้งมันก็ร่วงไปเสร็จแล้วก็เกมตอนนั้นหัวหน้าวิเชียรขออนุญาตที่พูดถึงนะตอนนี้อาจจะเกษียณไปแล้ว
ขออนุญาตเอ่ยนะหัวหน้า
ครับ ก็เป็นแบบว่ามือปราบอะยุคนั้นหัวหน้าวิเชียรรู้แซ่รู้ว่าตีรู้เรื่องอะ
ครับ คือบรรดาสมุไรหรือบรรดาพวกเกเรเกเรถ้าได้ยินชื่อนี้ปุ๊บขนลุกเลยใช่ไหม
ขยง ขยงขนลุก เลยปื๊ดเรียบร้อยผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งเข้าไปใหม่
ครับ
ไม่คิดว่าจะตีขนาดนี้
เรายังไม่เคยเจองานที่เขาโดนทำโทษถูกไหม
ไม่เคยเจอ ใช่ครับไม่เคยเห็นด้วยมันหนีบคอกองฟาดปังปัง ปังไป3 ที
สามที
ไปก่อนนั่งรอคิดว่าเสร็จแล้วนะ
ครับ
มามึงมาปังปัง3ทีวนอยู่เงี้ยไม่เลิก
ถ้ากับโดกับบางซีสองคน
โดนบังซิดแล้วก็พี่ชายเขาคนที่โดนต่อยก็โดนด้วย
อ๋อแล้ว ทั้งหมด 3 คน
3คน
ต้นเหตุด้วย
ต้นเหตุด้วยโดนวนอยู่งั้นอ่ะตีปุ้งปังปุ้งปังพอกองเสร็จปุ๊บอยู่กับบองฟาดเตะหน้าปังวนอยู่เงี้ย
ครับ
น่วมแล้วอ่ะผมอ่ะของซิดมันเลยตัดสินใจเอาหัวหม่งกับขอบโต๊ะอย่างเงี้ย
ขอบโต๊ะอย่างเงี้ยนะ
ขอบโต๊ะนายอ่ะแบบเนี้ย
ขอบโต๊ะเจ้าหน้าที่
พอเตะปุ๊บจังหวะมันหม่งนี่ปุ๊บเลือดก็กระจายเลยฟุ๊บ คิ้วแตก
ครับ
นั่นแหละครับถึงจะหยุดไปเอามันไปใส่ตัวย้ายแดน นั่นแหละแผลแรกของผม
แผลแรกของเรือนจำกลาง
ใช่
คลองเปรม
ใช่ครับแผลแรกของผมผมก็ได้ย้ายไปสู่แดนเก้าก็ไม่มีอะไรก็ไปเสื้อผ้าก็ไม่มีคือว่าไปแบบชาลีเพียงอ่ะ <laughs> แบบว่าเสื้อผ้าชุดเดียวไม่มีอะไรไปแล้วก็ไปถึงก็เย็นแล้วเขาก็ขึ้นขังกันหมดแล้วตอนนั้น
ครับ
แดนเก้ามันก็ติด
ตอนนั้นเป็นแดนอะไรแดนเก้า
เป็นแดนเก้าก็เป็นแดนศุลกรรมชายแดนเลยชายแดนแห้งแล้งเลยอ่ะก็อยู่แดนเก้าเลยผมก็เจอบางหนุ่มพี่บางเดี่ยว
ก็ ครับ
ใช่ครับผมก็เจอบางหนุ่มจันปูนักรบอ๋อสันธานแซ่เตียผมเริ่มจุดเริ่มต้น
รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ที่ผมอยู่เขาแล้วก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งยุทธพงศ์ชนสุวรรณหรือโน้ต
ครับ
คนนี้เริ่มต้นเลยผมไป
นี่นะจำชื่อไว้นี่นะโน้ตเนี่ยนะเราบอกว่าเดี๋ยวมี
โน้ต
story กับเบนซ์มังกรกิมนะฮะ
ใช่ใช่เขา
ก็คืออยู่บ้านนี้ที่เราพูดมาเนี่ยคืออยู่เราอยู่กับพวกเขาหมดเลย
ใช่ ผมไม่ได้อยู่กับบางหนุ่มไม่ได้อยู่กับอาจารย์ปูนักรบไม่อยู่ออสันธานผมไปปุ๊บโน้ตอยู่รามอินทรามันก็รับผมเลยอยู่กันสองคน
อ๋อ
ตอนแรกไปก็จะมีบ้านรามอินทราอยู่เราไปอยู่บ้านรามอินทราอยู่ไปอยู่ไปเราไม่สบายใจไง
ครับ อืม
มีปัญหาเรื่องฝั่งซื้อของเยี่ยมญาติอะไรเงี้ยแบบว่ารู้ๆกันอยู่อ่ะ
อืม ครับ
เรามีญาติคือว่าสมเด็จหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าญาติเราเยี่ยมบ่อยไง
อืม อืม
ญาติถึงอ่ะ
ครับ
พอเยี่ยมทีว่าแฟร์ฟอยบุหรี่แถวอะไรเงี้ย
เออ
พ่อบ้าน
แกงหน่อยนะเบนซ์นู่นนี่นั่นคือสั่งอีลุงตุงนางไปหมด
สั่งลุงนางเลย
อืม
ผมเข้ามาแกงถุงเดียวไอ้สัตว์ กูเก่าไอ้เหี้ยเว้ยสั่งมาเถอะยักหน้าเดียวผมไอ้เหี้ยญาติกูไม่มีแต่เขามาเยี่ยมผม
เออ เออ ครับ
แล้วสั่งเงินเข้าบุ๊กให้แล้วก็เอาอะไรมั่งผมก็ตอนแรกผมก็จะซื้อของเยอะไงพอตอนนี้ผมมันสั่งเยอะผมก็แกงถุงเดียว
อืม
ก็เงินเข้าบุ๊กมาก็ไม่สบายใจก็คุยกัน
อืม ครับ
เฮ้ยเอาไงวะเนี่ยเดี๋ยวแยกบ้านดีกว่าผมก็แยกออกมากับโน้ตสองคน
ครับ
เป็นขาดตัวทั้งคู่เราก็อยู่กันสองคนอยู่ไปอยู่ไปก็ไม่มีอะไรโน้ตขึ้นไปห้องก็ให้จานปูนักรบนนแก้ว
อืม ครับ ครับ
เขาก็สักอาจารย์สักผมก็ไปดูเลมั่งให้เขาสักมั่งเขาก็ยังสักให้ผม
อืม
จานปูแล้วก็สักให้โน้ตเต็มตัวเลยสัก
ก็เริ่มตั้งแต่เราก็ดูเลเหมือนกันนะ
ผมก็ดูเล
อ่า
ดิก็เพื่อนผมสักผมก็ต้องดูจะจงไปจ้างตอนนั้นเรา
เพราะเราเพิ่งมาอยู่ด้วย
ก็ใส่ตัว ใช่แล้วก็เพิ่งมาอยู่กับเพื่อนเรา
เอาบอกตรงคือเราไม่ได้มี power อะไรขนาดนั้นตอนนั้น
ไม่มีอะไรใช่ใช่
เราก็คือนชธรรมดาคนหนึ่งทั่วไป
ธรรมดาคนหนึ่งใช่เวลาผมสักมันก็ดูให้ผม
อืม
เราผัดกันไงก็ผัดกันดูแล้วส่องกระจกไปดูเลดูเล
อืม
ดูเลก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่มาสักผมก็อยู่แดนเก้าได้มาสักเดือนกว่า
ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นจดหมายน้อยมาแล้ว
มาหาเรา
จากแดนห้า
ครับ
ผมรู้จักกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อกิตสาลีนาตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วแต่มันหลายรอบแล้วลาดยาวรอบที่ผมเจอมันในรอบสองแล้วเป็นเด็กรู้สึกจะเป็นห้วยขวางหรือดินแดงเนี่ยแต่ผมรู้จักกันเขาเขียนจดหมายมาว่า
ครับ เขาเป็นคนที่เขียนจดหมายมาหาเรา
ใช่ใช่เห็นว่าเอ้ยเบนซ์อยู่แดนเก้าเดี๋ยวเพื่อนโซโล่ไอ้นี่หน่อยดิ
อื ในจดหมายน้อยที่เขาเขียนมาคือให้
ใช่ใช่ โซโล่
กระทืบเอาตรงๆ
ใช่ใช่
หรือให้ทำอะไรกับคนคนนี้หน่อย
ไอคนเนี้ยใช่ถ้าเพื่อนจะบิดแดนเดี๋ยวผมช่วย5,000เดี๋ยวเพื่อนถ้าเพื่อนมาตกแดน5เดี๋ยวมารอรับผมก็คุยกับโน้ตพอถึงวันนั้นพอดีเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ไม่มีอะไรเลยของเมายาเมาอะไรก็ไม่มีตอนนั้น
ครับ
แล้วคุยกับโน้ตว่าไปไอ้กิจเขียนมาแล้วให้เราเล่นเจ้าของร้านค้า
อืม
ยุคนั้นเจ้าของร้านค้านี่คือว่าใหญ่นะ
งานใหญ่เลยใช่ไหม
งานใหญ่เลย
เอาล่ะจะบอกว่าเรื่องราวต่อไปนี้คือการรับงานแรก
ครั้งแรกใช่ใช่ครั้งแรก
ของเบนซ์มังกรกิม
ใช่ครับ
กับโน้ต
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็วางแผนกันว่าเอาไงดีเขาบอกเข้าไปโซโล่มันเลยบอกเฮ้ยไม่ได้เข้าไปโซโล่มันมือเปล่าเฮ้ยใน
ถูกไหมฮะ
ร้านค้าจะมีมีดโต้มีเขียงเพราะเขามีขายเนื้อสดขายอะไรทุกอย่างถ้าเข้าไปมือเปล่าเดี๋ยวเละแน่เลย
อืม อืม เพราะว่าเขามีอาวุธแน่นอน
อย่างน้อยมีโต้แล้วที่เราเห็นน่ะ
ครับ
ผมเลยบอกว่ายุคนั้นมันจะมีพวกเบิกของได้พวกขวดซีอิ๊วเฮบูบอยพวกนี้รัดยาวนะ
อืม ก็เหมือนข้างนอกเลย
เหมือนข้างนอกเลย
ขวดแก้วคือขวดแก้วเลย
ใช่ทำกับข้าวกินเองผมก็เลยเดินไปเดี๋ยวขวดซีอิ๊วภูเขาทอง
ถูกไหมฮะ ครับ
ก็ถือไปเดี๋ยวผมโบ๊ะเองแล้วก็ให้โน้ตดูข้างหลังว่าถ้ามีใครเสือกก็โน้ตสาดไป
อืม อืม
ผมก็เดินเข้าไปผมเรียกตู้เจ้าของร้านค้าเขาหันมาผมก็ขวดไป อ้าวขวดแตก
เข้าที่หัว
เข้าหัวเข้าช่วงนี้ครับ
ครับทีเดียวแตกเลย
ทีเดียวขวดก็แตกผมกำลังจะเอาไอ้เนี่ยแทงพอดีแต่เขาไม่ได้สู้ไม่ได้
ปากฉลามที่มันเหลืออยู่
ใช่ผมก็
จะแทงซ้ำ
จะแทงซ้ำเขาไม่ได้สู้ไม่อะไรเขาบอกเฮ้ยอะไรวะอะไรวะผมก็เลยเบรกเพราะเขาไม่ได้สู้ไม่ได้อะไรเพราะเราจะบิดเฉยๆเราก็เฮ้ยไปโน้ตเพราะคนในบ้านเขาก็ไม่ยุ่งเราก็เดินมาที่ฝ่ายในผลที่ว่าผมจะย้ายเข้าแดนในละตอนนี้
ครับ อืม อืม
แผนนั้นโดนตีไป3 ที
อืมก็โดนทำโทษ
โดนทำโทษไป
ครับ
3 ทีผมก็กับโน้ตก็ย้ายเข้าแดนในผมไปตก5พอดีโน้ตไปตกแดน2
ก็เท่ากับแยกคนละแดน
แยกกันแล้วทีนี้แยกกันแล้วสมัยนั้นเนี่ย
ก็ตกแดนห้าแล้วตอนสมัยนั้นแดนห้าคือ
แดนซามูไรแล้ว
แดนซามูไร
ตึกเดียวขังเดียวแล้ว
ครับ
แล้วก็แดน2ก็จะเป็นแดนวัยรุ่นมีพวกไนจีเรียมีของมีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแดน2ก็เป็นแดนซามูเหมือนกันแต่ไม่ใช่เป็นตึกเดี่ยวแดน 2ก็จะเป็นพวกแดนวัยรุ่นพวกเกเรอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ ครับ ครับ
โน้ตก็ไป2ผมก็มา 5 5โยกผมกลับไป3 ไม่รับตึก5ครั้งแรกที่ผมไปหิ้วไปตอนเย็น
ครับ อืม อ่าฮะ
หัวหน้าแดนเขาไม่รับ
ครับ
บ่อยนี่มันหลายเรื่องแล้วไปที่อื่นไปแดนอาบาเช่เลย
อืม แดนอาบาเช่
ใช่
มันคืออะไรแดนอาบาเช่
ป่วยชราบ้าพิการแดน
อื ม
3เรียกแดนอาบาเช่อยู่ที่ผมอยู่ป่วยชราบ้าพิการ
เออ
ไปแดน
ครับ
3อุ้มของจากแดน5สมัยก่อนนี่เวลาเราย้ายจะอุ้มที่นอนได้
อืม ครับ
พวกของเราอะ
อ่า
ถ้าเรามีเวลานะ
ครับ
เราก็อุ้มไปผมก็ไปแดน3แดน3ผมก็ไปขังเดี่ยวแต่มันไม่ใช่ห้องเดี่ยวแดน3มันจะเป็นห้องรวมเลยตอนที่ผมไปขังมีผมแค่คนเดียว
อืม
ยังไม่มีคนขึ้นมาตอนนั้นผมก็ไปขังได้ประมาณสักอาทิตย์2
ครับ
อาทิตย์เนี่ยแหละ
อืม
ผมก็คิดในใจว่าอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่
อ้าว
จะไปต่อเราต้องไปต่อแล้วจะทำไงดีผมคิดในใจ
อืม
เอางี้เว้ยเดี๋ยวแขวนดีกว่า ผมก็ขังอยู่มาคิดในใจว่าที่นี่เราอยู่ไม่ได้แล้วการกินการอยู่เพื่อนเราก็น้อยด้วยดันสามตอนนั้น
ครับ
ผมก็เรียกเพื่อนห้องข้างเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวผมจะย้ายนะจะบิดแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวแกเรียกนายให้หน่อยผมจะแขวน
อืม
เราก็เตรียมกันเรียบร้อยเวลาเราขึ้นตึกมาต้องผ่านซอยห้องธรรมดาก็ต้องผ่านซอยเดินผ่านซอยจะมีเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนทุกคนเฮ้ยเบนเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเราคุยกันเราก็วางแผนกันแหละให้เขาเรียกให้ผมก็รู้สึกจะเป็นกลางคืนผมก็จำเวลาแน่นอนไม่ได้นะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ผมก็เตรียมเชือกแล้วตรงเนี้ยมันจะมีตะปูเขาจะเป็นอย่างเงี้ยต่อตะปูคอนกรีต
ตะปูตอกฝังกับกำแพงไว้เป็นตะปูคอนกรีต
ใช่ ใช่ผมจะแขวนเสื้อทหารลายพรางปุ๊บผมบอกผมจะแขวนแหละผมก็ขึ้นแขวนเลย
ครับ แล้วเชือกเรามันยังไง
เรียกห้องข้าง เป็นเชือกรองเท้า
เชือกรองเท้า
เชือก Converse
ครับ
ผมจะใส่ Converse หุ้มข้อใหม่นั้นนะแขวนจริงๆเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวนายขึ้นมาปุ๊บไขประตูมันต้องช่วยเราได้
อืม อืมอืม อ่า
เราคิดอย่างนี้
ครับ
พอขึ้นแขวนปุ๊บ
ก็แบบว่ารัดกับคอเราเชือกรองเท้านั้นแล้วก็
รัดกับคอ ใช่ใช่แขวนกับตะปูคอนกรีตที่ต่อเข้าไปในผนังแล้วก็มีเสื้อทหารแขวนอยู่
แขวนกับตะปู อืม
ปุ๊บพอผมขึ้นแขวนปุ๊บขามันลอย
ครับ
เชือกมันรัดพอมันรัดปุ๊บผมก็หายใจไม่ออก
อืม
เขาเรียกนายแล้วผมได้ยินแล้ว
คือเราทิ้งตัวเลยใช่ไหม
ผมทิ้งตัวเลยพอขึ้นมาผมทิ้งตัวเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันเรียกนายมันต้องขึ้นเลยผมก็ทิ้งตัวจังหวะที่จอผมจะดับแล้วอะแบบว่าน้ำลายมันออกจากปากแล้วผมรู้สึกผมได้ยินมันเรียกนายทีสุดท้ายอะ
อืมครับ อืม อืม ครับ อืม อ่าฮะ
มันก็รัดคอผมเนี้ยจอจะดับแล้วอะ
อ่า
ตะปูมันหล่น
อือ
ตะปูมันหล่นผมก็หล่นลงตามตะปูปุ๊บผมนึกแกะเชือกออก
ครับ
ก็ยังเป็นรอยเชือกอยู่ตอนนั้นอะ
โอ้โห
นายก็ขึ้นมาถ้าตะปูไม่หล่นผมก็อาจจะตาย
นั่นเลยฮะเพราะว่าอยู่ในห้องขังเดียวเนี่ย
จริง ใช่
คือไม่มีใครเลยนอกจากตัวเบนซ์ถูกไหมครับ
ไม่มีใช่นอกจากผมคนเดียว
จะรู้กันอีกทีก็คือข้างห้อง
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งไม่ออกมาช่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าประตูเป็นปีกขังไว้ถูกไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ ใช่มันเป็นกลางคืนแล้ว
จะช่วยได้ก็คือเจ้าหน้าที่
ใช่เจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่นี่ต้องบอกกันเลยว่าเรียกเนี่ยต้องกะเวลาดีๆ
ใช่ต้องกลับเวลาดี
กว่าเขาจะขึ้นมาอีกเราไม่รู้เราอ่านใจเขาไม่ได้ว่าจะรีบขึ้นหรือจะขึ้นมาตอนไหนเคสตัวอย่างในการที่แบบว่า
ใช่ครับ ใช่ใช่ ถูก ล้อเล่นไม่ได้เรื่องแขวนคอ
ครับ
โบราณเขาบอกว่ามันเหมือนมีผีอ่ะที่มันตายไปแล้วอ่ะ
อืม
มันจะเอาเราไปอยู่อ่ะ
อืม
คนที่แขวนเนี่ยไม่รู้แขวนจริงแขวนเล่นเนี่ยส่วนใหญ่มันตายหมด
อืม อืม
ผมก็มารู้ทีหลังเหมือนกัน
อืมนี่นะเราบอกว่าห้ามล้อเล่นห้ามทำตามนะห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมเพราะว่าจะไม่ได้รอดชีวิตมาแบบเบนซ์มังกรกิม
นี่ ผมก็มารู้ทีหลังเหมือนกัน ใช่ใช่ ใช่ผมก็มารู้ทีหลังเหมือนกัน ไม่รอดแน่
ทีนี้พอหล่นมาปึ้มตอนนั้นเราเริ่มได้สติหรือยัง
ได้สติเริ่มได้สติแล้วผมก็เอานิ้วง้างเชือกออกผมก็เริ่มหายใจได้ผมลุกขึ้นมานั่งนายขึ้นมาพอดี
อืม อืม เจ้าหน้าที่มาแล้ว
เอ้ยมึงทำอะไรเฮ้ยเอ้ยไขประตูดิ
อืม
อะไรเงี้ย
ครับ
เอาไปโรงพยาบาลออกคืนนั้นเลยนะผมออกโรงพยาบาลพอไปถึงมือหมอปุ๊บทำอะไรแขวนคอมาเหรอฉีดโปรตุเกสไปก่อน
อืม อือหือ
ฉีดยาปังแต่กำลังก่อนเลยโปรตุเกสคืออะไรไม่รู้จักมาฉีดไปปุ๊บฉีดเข้าตรงนี้ปุ๊บเอามันขึ้นไปชั้น
ตัดกำลังก่อนเลย ครับอืม
4โรงพยาบาลบ้า
อื้อหือ สิ่งที่ได้ในการทำแบบนี้
สิ่งที่ได้ ก็คือโปรตุเกสแล้ว
เขามองว่าเราต้องรักษาทางป่วยทางจิตหรือเปล่า
ใช่ใช่คนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาตีเป็นตีบ้าหมด
ดีบ้าหมด
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้โรงพยาบาลบ้าฉีดโปรตุเกสผมก็ให้เขาฉีด
อืม
พอขึ้นไปก็เป็นโรโบคอป คุยไม่ได้อยู่หลายวันเหมือนกันผมก็นอนอย่างเดียวนอนนอนนอน
อืม ครับ ถ้าบอกว่าโรงพยาบาลบ้านี้ก็คือเป็นโรงพยาบาลของราชทัณฑ์
ชั้นสี่ ราชทัณฑ์แต่มันเป็นชั้นสี่
ที่อยู่ในพื้นที่ของเรือนจำถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่โรงพยาบาลกลางราชทัณฑ์
โรงพยาบาลกลางราชทัณฑ์
จะมีทั้งหมด 8ชั้นแต่ละชั้นก็จะแยกกันไปชั้น1ชั้น2ชั้น3 ชั้น4จะเป็นคนบ้าชั้น5จะเป็นป่วยอย่างนี้ชั้น8จะเป็นเอดส์ชั้น7 TB
อืม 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 ครับ
เขาจะแยกกันอย่างนี้ประมาณนี้
อ๋อจะแยกชั้นไปกับคนผู้ป่วย
ใช่ครับมีทั้งหมด8 ชั้นใช่
ลักษณะไหนก็อยู่ชั้นนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ปุ๊บผมก็ไปผมก็นอนอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งผมก็ฟื้นละ
อืม
ฟื้นผมก็ลงไปเดินใส่ตัวงแกงงแกงเจ้าที่ก็เลยให้ผมเนี่ยดูแลคนบ้าเพราะผมเนี่ยคุยรู้เรื่อง
ครับ
ทุกคนเนี่ยจะเป็น
อืม
แล้วผมมีเรื่องเด็ดเลยท
อืมี่
โรงพยาบาลบ้าผมจะเล่าให้ฟัง
อืมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
และประกันว่าชีวิตผมเนี่ยเกิดมาหรือว่าชีวิตใครก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะไม่เคยเห็น
ไม่เคยพบเคยเจอเลย
ใช่นี่คือเรื่องจริง
กับเรื่องราวจะเล่าเนี่ยนะ
ใช่ที่ผมจะเล่าให้ฟัง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นครับ
จังหวะที่ผมเริ่มฟื้นแล้วเจ้าที่เขาจะให้ผมถือกุญแจ
อืม
โรงพยาบาลบ้าเนี่ยจะมีเตียงเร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 ียงแล้วจะมีซอยอยู่3ห้อง
อืม ครับ
กั้น1 2 3ขังห้องละ1
อืม
1 1ผมขึ้นไปปุ๊บมันร้องทั้งคืนคนเนี้ย
อืม อืม แบบนี้นะ
แบบนี้ทั้งคืนแล้วฟันมันเนี่ยแหลมเหมือนกับฟันปีศาจไต่ช้างน้อยก็เจอคนเนี้ยผมถ้าผมจำไม่ผิดนะไต่ช้างน้อยยังโดนมันกัดเลยคนเนี้ย
เออ ปีศาจ อ่า อืม รอเล่าต่อ
มันเป็นเหมือนฟันปีศาจผมก็ถามว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย
ฟันแบบเล็บแหลมๆแบบว่าแบบ
แหลมแบบว่ามันเป็นดำๆแหลมๆเหมือนฟันพวกสัตว์ร้ายอ่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วหน้าตามันแบบว่าเหมือนสัตว์ร้ายเหมือนคนอ่ะ
อ่าฮะ
ผมถามว่ามันโดนคดีอะไรวะเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่
ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่นะน้องๆหลายคนก็ถามมาว่าคดีพวกนี้จะโดนอะไรนะหรือเป็นยังไงอยู่ยังไงเป็นยังไงนะครับอ่ะอันนี้อีกหนึ่งเคสฆ่าพ่อฆ่าแม่
ใช่ อันนี้เป็นคนประจวบผมรู้ว่าเขาบ้านเขาอยู่ประจวบเขาย้ายจากที่ประจวบมาขังที่นี่
ครับ อืม
ที่โรงพยาบาลบ้าที่นี่
ครับ
คุยไม่รู้เรื่องพูดอะไรไม่รู้เล่นขี้เล่นเยี่ยวพอถึงเวลาปุ๊บมันจะมีเวลาของมัน
อืม อืม
ยิ่งเป็นวันพระหรืออะไรเนี่ยมันจะร้องทั้งคืนเกาะลูกโป่ง
อืม
ฟันมันแหลมปิ้วเลยใช่แล้วใครไขมันออกมาอาบน้ำมันกัดมันไม่ต่อย
อืม ครับ รอ
ใช่มันกระโดดกัดถ้าเผลอปุ๊บมันกัดมึงกัดกูไม่ได้หรอกกูรู้แล้วว่ามึงต้องกัด
เออ
ผมเข้าไปปุ๊บไปจ่ายยาก่อนจ่ายยาตัดล่างเจาะยางอะไรเงี้ย
เออ
มันก็โดดกัดผมก็หลบเจาะเจาะจนมันรู้แล้วมันรู้ว่ามึงกัดกูมึงเจ็บอะกูเจาะอะ
อืม อืม อ่า อืม
จนมันผมว่ามันไปอาบน้ำได้
อืม
แต่เผลอไม่ได้นะ
อ่า
เผลอปุ๊บมันกัดปุ๊บผมก็เอามันไปอาบน้ำแล้วก็ยังมีอีกห้องนึง เกี่ยวกับฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระเนี่ยแหละ
อีกแล้ว
เล่นขี้เหมือนกันแต่คนนี้มีอายุแล้ว
อืม ครับ
เล่นขี้กินขี้ขี้เต็มห้องเลยโอ้โห
ของตัวเองอะนะ โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วผมเข้าไปเช็ดอ่ะจะอ้วก
เออ
ก็
แล้วคนนี้เป็นไงหน้าตาฟันเฟินเป็นเหมือนห้องแรกไหมอืมอืมอืม
เป็นหน้าที่ อันนี้ไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นไม่เป็นอันนี้เป็นคนธรรมดา
อืมแต่มีอายุหน่อย
มีอายุหน่อยแต่ก็ร้องเหมือนกัน
ครับ อืม
แต่เล่นขี้กินขี้ป้ายขี้ทั่วห้องเลยคนนี้ไม่ไหวแล้วแล้วก็เอามันออกมาอาบน้ำเหมือนเดิมแต่ขี้ผมไม่ได้เช็ดนะผมให้คนบ้าเข้าไปเช็ด
อืม อืม อ่า อืม อืม
<laughs> เนี่ยทำหน้าที่อย่างนี้ไปเรื่อยเรื่อยคราวนี้ผมเริ่มฟื้นแล้วกินยาอะไรผมก็อยากกลับแดนแล้ว
อืม
แกกรีดก่อนเลยตายเบนซ์แกกรีดไปเลยเดี๋ยวฉันตามไป
อืม
ผมก็ขันมาวางกูก็นึกเชื่อมันดีป่าวะยังไงวะเนี่ยผมก็ไม่เคยกรีดแล้วมีขนนกอ่ะนี่แผลแน่ผม
มีดขนนกก็คือมีดที่ใช้โกนหนวดเนี่ย
เป็นมีขนนก
มีดยินเลตอะถูกไหมถูกไหมที่หักได้สองด้านที่หักทีู่
ยินเล็ตใช่ใช่ ถ กไอ้เหี้ยมันเข้าไปเกือบถึงเอ็นเนี่ยแผลนี้โอ้โหเลือดทั้งไหล
อ่ะ อ๋อแผลนี่เหรอกรีดเลือดสาบานนี่เหรอแผลนี่เหรอ
แผลนี้ก่อนแผลหนึ่งยังไม่พออันนี้
อ่ะ อ่ะกรีดเลยปึ๊ด
กรีดปื๊ด
ขันรอ
เหี้ยลึกลึกยังไม่พอกรีดนี่อีกปื๊ด
อืม
เนี่ยเพื่อนดูดิ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ